ความก้าวหน้าของไทยครับ ตอนนี้ไทยเองเตรียมเสนอผ้าขาวม้านะครับเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เห็นชอบให้เสนอผ้าขาวม้าผ้าอเนกประสงค์ในวิถีชีวิตไทย ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การยูเนสโก เพราะสะท้อนถึงวัฒนธรรมของความเรียบง่ายในวิถีชีวิตประจำวัน การเสนอนี้เป็นไปตามที่ไทยได้เป็นภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งตามอนุสัญญาได้ให้รัฐภาคีสามารถเสนอรายการที่เป็นตัวแทนมรดกวัฒนธรรมต่อยูเนสโกได้ ที่ผ่านมาประเทศไทยเคยเสนอรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นทะเบียนโขน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นทะเบียนนวดไทย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นทะเบียนโนรา
การเสนอการขึ้นทะเบียนผ้าขาวม้าจะเป็นการส่งเสริมการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ อีกทั้งยังกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่นำไปสู่การสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมในระดับโลก และแสดงถึงความสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ ซึ่งจะทำให้ผ้าขาวม้าถูกสืบทอดต่อไปได้ค่ะ